แต่ไม่ต้องเถียงกันมากนะ
อ่า
ฝ่ายหนึ่งเขาได้นายกเรียบร้อยแล้ว
นะ
ฝ่ายหนึ่งเขาได้นายกเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งไหนอ่ะ
ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาได้นายกมาเรียบร้อยแล้วฝ่ายไหนไม่รู้แหละฝ่ายหนึ่งอ่ะ
อีกว่าหนึ่ง ยก <laughs> นะ
เขาได้มาเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่า ขอให้กลับประเทศมาเป็นนายก เป็นนายกโซเชียลก็เอา
อืม
นี่เรามีนายก
นายกโซเชียลมัน
แบบแปลกๆสองคนเลยนะ คราวแรกเนี่ยธนาธรได้เป็นนายกโพใช่ไหม
นายกโผ <laughs> อันนี้นายกโซเชียล
ไอ้นี่นายกโซเชียล
อืม
โทนี่
จะเอาโทนี่เป็นนายกโซเชียล
กับฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าก็กลับมาเป็นนายกก็มาฟื้นเศรษฐกิจซะหน่อย
ก็พี่เต้เขาเสนออยู่เนี่ยเขาสนับสนุนให้โทนี่มาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
อืม
โทนี่เก่งไง
ฮะ
โทนี่เก่งยังไงถามดูนะ
ก็
แปะ6 ปีโทนี่เนี่ยคนจนหมดประเทศเนี่ยบอกว่าอีก2 ปีคนจนหมดประเทศเนี่ยมันหมดจริงหรือเปล่าตายไปหมดแล้ว
ก็อย่างน้อยเป็นนายกรัฐมนตรีที่คนจดจำ
คนขานมากที่สุดนะ
คนจดจำไม่รู้ว่ามีอะไรก็ไม่รู้แต่คนในสังคมที่จดจำว่ามีชื่อ ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
อย่าลืมว่าหลังพฤษภา2535เนี่ยนะ
อืม
คนไทยเรื่องของการเดินขบวนเรื่องของการอะไรเนี่ย มีน้อยมากนะแทบจะจุดไม่ติดอ่ะ
อ่า อืม
ก็ไล่มา10 กว่าปีอ่ะเกือบ20 ปีอ่ะจะมาถึงยุคคุณทักษิณเนี่ย
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าคุณสนธิออกมาค
คงไม่มีอะไร
งไม่มีอะไรหรอก
เออ
เอาก็เอา
ก็คือ ม็อบคุณสนธิก็เกือบจะจุดไม่ติดนะ
ครับ
จนกระทั่งต้องสัญจรไปหัวมุมหัวเมืองต่างๆตรงโน้นตรงนี้เออ
ให้ความรู้ผู้คน
ก่อนนั้นเขาเรียกอะไรพันธมิตรอ่ะ
พันธมิตรประชาชน
แล้วก็สัญจรไปตามมุมโน้นมุมนี้แล้วก็ตั้งเวทีปราศัย ด้วยความมุมานะและอดทน ม็อบมันถึงเกิดได้
จนทักษิณลาออกอ่ะ
แล้วก็มีข้อมูลมาแฉต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ทักษิณก็ต้องลาออก
79,000 ล้านนั่นแหละที่ขายทรัพย์สินไป
อืม
79,000 ล้านโดยไม่เสียภาษีสักบาทเลยเป็นตัวกระตุ้นอย่างดีเลยนะ
ขายเทมาเซกอ่ะ
ขายเทมาเสกไงไอ้เทมาเสกตัวนี้ขายหุ้นคืนหมดแล้วเอาทุนคืนไปไม่รู้กี่หมื่นล้านแล้ว
ก็เทมา แล้วเห็นบอกคุณทักษิณไปจับมือกับเทมาเซกไปซื้อหุ้นของไอ้ซื้อไอ้วัคซีนไฟเซอร์อีกอ่ะ
เนี่ยซื้อมาให้ไอเห็น ณัฐวุฒิเขาติดเชื้อใช่ไหมเห็นมีคนแชร์บอกว่ารอวัคซีนทักษิณมาก่อนนะ
เออ อ๋อนี่เราได้นายกแล้วเหรอ
ได้แล้วครับนายกโซเชียล
อ๋อ อืม
ออกมาบ่อยเรื่องนี้บอกแต่คนไม่ชังเลยว่าคนก็ไม่เชื่อถือเลย
ฮะ
เพราะมันทำชาติพังไปรอบแล้วจะกลับมาทำให้พังอีกรอบเหรอทักษิณน่ะ
<laughs> ก็มีคนที่
อย่าลืมว่าไอ้ปัญหาความวุ่นวายเกิดขึ้นตั้งแต่ปี48เป็นต้นมาเนี่ยหรือว่า47ที่ภาคใต้เนี่ย
อืม อืม
เริ่มต้นในสมัยทักษิณ
อืม
แล้วก็ยาวมาต่อเนื่องยาวมาเนี่ยเป็นความต่อเนื่องความวุ่นวายต่อเนื่องยาวมาเนี่ยมันเริ่มต้นจากคุณทักษิณและเครือข่ายทั้งหมดใช่ไหม
อ่า ก็
เพราะคุณทักษิณเริ่มคุณยิ่งลักษณ์เข้ามายิ่งลักษณ์เข้ามาจะไปนิรโทษกรรมแบบพี่เต้ต้องการเนี่ย
อืม
ลักหลับกันตอนตีสี่เนี่ยจะนิรโทษกรรมสุดซอยคนก็ค้านออกมาค้านกันมืดฟ้ามัวดินไม่เคยมี การชุมนุมครั้งใดที่มันมากมายขนาดไล่คุณ เครือข่ายคุณทักษิณน่ะ
อืม
ใช่ไหม
ก็เครือข่ายคุณทักษิณตอนนั้นก็คือคุณยิ่งลักษณ์ที่อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อืม
นั่นก็คือเป็นการชุมนุมที่ไม่เคยมีจำนวนคนเข้าร่วมมากขนาดนี้มาก่อนเลย
แล้วตอนนี้คุณทักษิณก็ฉวยโอกาสว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยดูจะเพลี่ยงพล้ำดูจะแก้ไขโควิดไม่ได้ดูจะอะไรไม่ได้เนี่ย ดูมันอ่อนแอดูอ่อนแอแล้วก็ได้ขย่มใหญ่เลยทั้งเครือข่ายคุณทักษิณทั้งคุณทักษิณเองทั้งเครือข่ายในประเทศคุณจตุพงษ์จตุพรม็อบอะไรทั้งหลายเนี่ยนะออกมาถล่มกันใหญ่
คือ คือ คือคือ อืม อืม
คิดว่าล้อมโลกล้อมไทยเลยอะนะแต่ว่าดูจะไม่ค่อยสำเร็จนะคนก็เชื่อถือน้อยแล้ว
คือถ้าเป็นนักมวยก็เหมือนกับรัฐบาลนี่กำลังเมาหมัดอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีกำลังเมาหมัดโดนหมัดเสยปลายคางโดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้ำมันก็เดินเป๋ไปเป๋มาแล้วโดนซ้ำอีก
อืม อืม อืม
เป๋ ซ้ำอีกเป๋อีก ไม่
ยังไม่นอนยังไม่น็อก
ยังไม่น็อกเดินอยู่
<laughs> มีแต่เป๋
มีแต่เป๋ไปเป๋มาแล้วก็ฟื้นเป๋ไปเป๋มาแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย
แต่ว่าคนที่รับเคราะห์คือชาวบ้านไง
คนที่ <laughs> ลำบาก
เพราะชาวบ้าน
แล้วไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านอย่างเดียวนะ มีลูกหาบอีกหลายคนเนี่ยต้องช่วยกันหาม มาให้น้ำที่มุมอ่ะ
อ่ะก็เห็นเขาจะมีเนี่ย อีก แนวหนึ่งก็คือ
อืม
อีกช็อตหนึ่งก็คือการอภิปราย
อืม
ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรี
ก็ฝ่ายค้านเนี่ยประชุม
นะ
เฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยประชุมตกลงไปแล้วแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกว่า วันพรุ่งนี้วันที่12วันพุธเนี่ย จะประชุมกับพรรคร่วมทั้งหมด เพื่อที่จะ ร่างเป็นมติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแล้วก็บอกว่า จะอภิปรายตามมาตรา 151 ของรัฐธรรมนูญ
ครับ
151 ก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติ คืออภิปรายมีสองอย่างแบบไม่ลงมติอภิปรายทั่วไปเนี่ยแต่ว่าไม่ลงมติกับลงมติ
คืออภิปรายไม่ไว้วางใจมีอยู่อย่างเดียวแหละ คือไม่ปรายไม่ไว้วางใจ <laughs> คือลงมติแต่ว่าถ้าไม่ลงมติคืออภิปรายทั่วไป
ทั่วไปอันนี้อภิปรายแบบลงมติ
ครับ
นะฮะ
ก็อภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเขาก็ในสมัยประชุมใน1 ปีเนี่ยก็สามารถทำได้
หนึ่งปีทำได้หนึ่งครั้ง
ครับ
หนึ่งปีเนี่ยทำได้หนึ่งครั้งถึงแม้ว่าในหนึ่งปีมีสองสมัยประชุมแต่ว่าอภิปรายได้ครั้งเดียว
อืม ครับซึ่งคราวนี้เนี่ยจะทันสมัยประชุมนี้ไหม
นะฮะ ก็น่าจะทันสมัยประชุมนี้แหละเท่าที่ดูคือเดือน สิงหาคม
อืม
น่าจะอภิปรายได้สิงหาคมเขาจะยื่นปลาย เดือนกรกฎาคมนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าที่ต้องจับตาดูคือเขาจะยื่นอภิปรายกี่คนใครบ้าง
แต่ ก็เป้าหมายหลักถ้าผมมองนะคือตัวนายกรัฐมนตรีนี่เป็นเป้าหมายหลักแหละ
อ่าฮะ อ๋ออันนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามวยเมาหมัดอยู่เนี่ยมันก็ต้องซัดใส่ก็เพิ่มเข้าไป
คือ ต้องเอาไว้น่วม
เอาว่าเต็มที่แหละคราวนี้ผมว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะโดนหนักกว่าคนอื่นๆในบรรดารัฐมนตรีทั้งหมด
ครับ แม้ว่าจะเป็นมวยคางแข็งใช่ไหม มวยยืนระยะนาน
มา มวยยืนระยะ
จะอยู่ครบยกขออยู่ครบยก จะไม่โดนน็อกนี่นะ
แต่ว่า
แต่ไม่แน่
แต่ว่าต้องตามดูต่อไปว่าจะมีรัฐมนตรีคนไหนถูกลากโยงพ่วงไปด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องโดนเดี๋ยวต้องมีพ่วงแหละ
แต่ว่าเป้าหมายใหญ่ก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องโควิดเรื่องวัคซีนเรื่องเยียวยาเรื่องเศรษฐกิจที่ล้มเหลวนี่จะจัดการอย่างไร
ครับน่าติดตามดูนะเพราะว่า
นะ ครับ
ท่ามกลางกระแสที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์แล้วนี่ก็ตามนี่นะกระแสส่วนหนึ่งนะ
อืม อ่าฮะ
ครับนะ ผลการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นยังไงนะแต่ว่าฝ่ายค้านเองก็ต้องเตือนไว้หน่อยเหมือนกันนะ
ครับ อ่า
ฝ่ายค้านเองต้องมีเอกภาพถ้าจะล้มรัฐบาลได้คือก้าวไกลคุณก็ต้องมาร่วมกับเขาไม่ใช่คุณก็ไปโดดๆคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ
<laughs> อืม
อยากอะไรคุณก็ทำอย่างเงี้ยอย่างนี้คุณไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็แค่เริ่มคุณก็หมดแล้ว
อืม ใช่ แต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็ไม่เคยมีที่ว่าล้มรัฐบาลได้นะ
ก็เปลี่ยนแปลงมาก็เคยมีการเปลี่ยนแปลง
อืม เพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ว่า ลงมติแล้วไม่ไว้วางใจเนี่ยไม่มี
ครับแต่ว่าเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องไงก็เหมือนฉีดวัคซีนน่ะตายเพราะวัคซีนไม่มีแต่ว่า
อืมนะ อ่า เอฟ เฟกต์ต่อเนื่อง
มันมี <laughs> ตายเพราะโรคต่อเนื่อง
เอฟเฟกต์ต่อเนื่องอย่างนี้ก็มีการปรับครม.มีการลาออกอะไรต่างๆก็ว่ากันไป
ยุบสภาสมัยคุณชวนยุบสภาใช่ไหมอย่าได้ปัด
หรือยุบสภา ก็สมัยคุณชวนยุบสภาสมัยป๋าเปรมก็ มีการลาออกอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
อืม
นะแต่ว่าจะล้มรัฐบาลนี่ไม่เคยมีแต่ว่าเอฟเฟกต์จากการอภิปรายไว้วางใจเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอยู่
ครับ มันอยู่ที่ว่าจะแรงหรือไม่แรงเอฟเฟกต์จะแรงหรือไม่แรงเอฟเฟกต์เนี่ยอยู่ที่ว่าคุณฉีดอะไรเข้าไปไง
หลายครั้งหลายรอบ ปัญหาว่าอยู่ที่ข้อมูลของฝ่ายค้านว่าคุณมีไม้เด็ดแค่ไหนอย่างไรนะแต่ผมดูแล้วเนี่ย
ใช่ฮะ
คือลีลาโวหารก็ไม่ได้
อืม
นะ ข้อมูลก็ไม่ได้ที่ผ่านมาเนี่ย
คือ คือลีลาการอภิปรายของ สมาชิกสภาผู้แทนรัฐบาล สภาผู้แทนราษฎรในยุคปัจจุบันเนี่ยมันลีลามันไม่น่าติดตามมันสมัยก่อนบอกว่า สองทุ่มเฉลิมจอง สองทุ่มครึ่งหรือสี่ทุ่ม
ไตรรงค์
ใส่ลงอย่างเนี้ย
หรืออภิสิทธิ์หรือจุรินทร์
หรือ เวลาเนี้ยพิสิทธิ์จุรินทร์หรือว่าสมัครสุนทรเวช อย่างเนี้ยคนจะ จ้องที่จะรอฟัง แต่ทุกวันนี้ถามว่าใครจะอภิปรายนึกไม่ออกว่าใครวะ
สุทินคลังแสงได้ไหม
สุทินคลังแสงคนจ้องจะดูไหมล่ะ
สุเชษฐ์เสื้อเมืองพานได้ไหม
นะสุเชษฐ์ <laughs> พิเชษฐ์
พิเชษฐ์
พิเชษฐ์เชื่อเมืองพานคนจะตามดูไหมล่ะ มันก็ไม่ถึงขนาดว่าคนต้องเข้ารอติดตามไม่ใช่
พิธานได้ไหม
พิธา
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 พิธานไอ้
อันนั้นพิธานที่กระจายแล้ว
พิธาโน่นไอ้
ฮะ
อะไรอ่ะโชว์รูมรถ <laughs> โดนระเบิดบ่อยๆอ่ะ
<laughs> เออ
นะ
คือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนไงเมื่อก่อนก็คุณเฉลิมบอกว่า อะไรนะป้าแมนยายเมียนอะไรนะ
2 ทุ่ม
คนก็เข้าติดตามดูท่านประธานตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็มีชาร์ตมีอะไรต่างๆมันยืนชี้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  มันน่าสนใจ
คืออย่างน้อยคนเชื่อไปครึ่งหนึ่งไงเครื่องมูลจริงไม่จริงนะแต่ว่าข้อมูลที่ว่าไปพูดมาถึงก็อภิปราย
มันน่าสนใจกว่า อืม
นะฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้ชาร์ตทั้งหลายนี่ก็ขึ้นจอไง
ครับ
มันไม่ใช่ออกมาฉากมาตั้งแล้วยืนชี้เหมือนเมื่อก่อน อ่า
แต่ก็เอามาวางได้
ก็วางได้แต่ว่าต้องขออนุญาตไงต้องขออนุญาตก่อนอะไรอย่างเงี้ยต่างมันไม่เหมือนของสมัยก่อนนะ
มาวางคนดูได้มันดูเท่ หน่อย ความขลังมันน้อยลง
ความขลังมันความอะไรต่างๆในการอภิปรายการใช้ แรงจูงใจพวกเนี้ยมันไม่น้อยกว่า
ครับ
ฝ่ายค้านก็ไม่แข็ง <laughs>
ยังเหมือนเดิมยังฉวยโอกาสไม่เป็นเนี่ย
ฝ่ายค้านก็ยังไม่แข็งพอเนี่ยมัน
ก็จบนะ
ฮะ
ครับมาจบอ่ะนี่ต้องติดตามมาต่อนะวันนี้ เปิดหน้าชกหมดเวลานะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เรามีสงครามและอาวุธสำคัญคือวัคซีนเราจะต้องนำงบ